สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MadamJane นะคะ วันนี้เราจะมาทำขนมสื่อรักรูปหัวใจกันค่ะ นั่นก็คือคุกกี้วาเลนไทน์นั่นเอง เก๋ไก๋ไม่เหมือนใครรับรองใครได้รับต้องปลื้มปริ่มแน่นอนเลยค่ะ ไปเริ่มกันเลยจ้า สำหรับเนื้อคุกกี้จะเป็นคุกกี้เนยสดนะคะ ใช้เนยสดรสเค็ม สองร้อยยี่สิบห้า กรัม น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัม ไข่ไก่ หนึ่ง ฟอง แป้งสาลีอเนกประสงค์ สามร้อย กรัม ผงฟู หนึ่ง ช้อนชา กลิ่นวานิลา หนึ่ง ช้อนชาค่ะ ตีเนยสดกับน้ำตาลให้เข้ากัน แล้วใส่ไข่ไก่กลิ่นวานิลาลงไปนะคะ พอเข้ากันดีแล้วจึงจะใส่แป้งค่ะ โอเคเลยค่ะ ประมาณนี้น่าจะได้แล้ว เดี๋ยวเราจะแบ่งแป้งเป็นสองส่วนแล้วก็พักไว้นะคะ อีกส่วนหนึ่งเราจะใช้สีผสมค่ะ เป็นสีชมพูเพื่อเข้ากับบรรยากาศวันวาเลนไทน์นะคะ อีกส่วนหนึ่งเรามาหยอดสีกันค่ะ ใช้สีแดงนะคะ นิดเดียวเลยค่ะ เราจะพักแป้งไว้ในตู้เย็นครึ่งชั่วโมงนะคะ หลังจากนำแป้งออกมาลุยกันต่อเลยจ้า รีดแป้งให้ได้ความหนาประมาณครึ่งเซนค่ะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเราไปเข้าเตาอบกันค่ะ ใช้ความร้อน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ใช้เวลา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะคะ ว้าว หน้าตาดูดี เดี๋ยวเราไปวาดลวดลายกันค่ะ ก่อนที่จะลงมือวาดลวดลาย เราต้องมารู้จัก Royal Icing กันก่อนค่ะ ก็จะมีส่วนผสม สาม อย่างด้วยกันนะคะ น้ำตาลไอซิ่ง สองร้อยห้าสิบ กรัม ไข่ขาว หนึ่ง ฟอง น้ำมะนาว หนึ่ง ช้อนชา ตีด้วยความเร็วสูงจนได้ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแบ่งผสมสีค่ะ ใช้สีแดงนะคะ จิ๊ดเดียวค่ะ เราไปเริ่มวาดกันเลยค่ะ อยากวาดรูปไหนตามใจชอบเลยนะคะ วาดออกมาแล้วสวยบ้างไม่สวยบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆ เป็นงานศิลปะฝีมือเราเอง เราภูมิใจในฝีมือเราใช่ไหมคะ สุดท้ายฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ สำหรับสูตรอยู่ใต้คลิปนะคะ คุกกี้เนยสดและ Royal Icing ค่ะ ฝากกดติดตามและพิมพ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับลวดลายต่างๆ เพื่อนๆสามารถชมจนจบคลิปได้เลยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ